We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la.
เฉลิมฉลองเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่ห้างเซ็นทรัลมหาชัยเป็นครั้งแรกของต้นคริสต์มาสเกลือ เนรมิตต้นจากอัตลักษณ์ท้องถิ่น เซ็นทรัลมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร มาชมต้นคริสต์มาสและสัตว์ต่างๆที่ทำมาจากเกลือสมุทร จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดที่ทำนาเกลือเป็นอุตสาหกรรม เกลือที่ใช้เป็นเกลือมาจากนาเกลือที่จังหวัดสมุทรสาครจัดเป็นเกลือที่นี่จัดเป็นเกลือทะเลหรือเกลือสมุทร เป็นเกลือที่ผลิตขึ้นโดยการนำน้ำทะเลขึ้นมาตากแดดให้น้ำระเหยไปเหลือแต่ผลึกเกลือตกอยู่ เกลือมีสองชนิด เกลือที่มาจากน้ำทะเลมักจะเรียกว่าเกลือสมุทรหรืออาจจะเรียกว่าเกลือทะเล จังหวัดที่ทำนาเกลือสมุทรพบมากที่จังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดสมุทรสาคร เกลืออีกชนิดหนึ่งเป็นเกลือที่พบในน้ำบาดาลแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็นำมาผลิตเป็นเกลือได้ให้รับประทานได้เช่นเดียวกัน เขาเรียกเกลือนี้ว่าเกลือสินเธาว์หรือเรียกว่าเกลือหิน เกลืออีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเกลือหิมาลัยเป็นเกลือที่มีโซเดียมคลอไรด์น้อย เป็นเกลือที่เป็นโลโซเดียม เกลือชนิดนี้ใช้ประกอบอาหารกับผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโรคหัวใจและโรคไต เกลือที่เราใช้ทุกวันนี้เราอาจจะเรียกว่าเกลือแกง เกลือแกงหรือเกลือโซเดียมคลอไรด์มีผลึกเป็นสีขาวในธรรมชาติพบมากในน้ำทะเล มีชื่อทางเคมีว่าโซเดียมคลอไรด์มีสูตรทางเคมีว่า NaCl สามารถละลายน้ำได้ดีและมีรสเค็ม การผลิตเกลือเสริมไอโอดีนคือการนำเอาเกลือสินเธาว์หรือเกลือทะเลมาเติมสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์หรือสารละลายโพแทสเซียมไอโอเดต แร่ธาตุไอโอดีนช่วยทำให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ฮอร์โมนนี้จะช่วยเผาผลาญการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์และเด็กเล็ก เด็กก่อนวัยเรียน เด็กวัยเรียน เด็กวัยรุ่นและผู้ใหญ่ เกิดภาวะขาดไอโอดีนทำให้เป็นโรคเรียกว่าคอพอก ภาวะบกพร่องทางฮอร์โมนของไทรอยด์ ความบกพร่องด้านอารมณ์และจิตใจเป็นคนเซื่องซึม เฉื่อยชา ร่างกายต้องการไอโอดีนเพื่อสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ในต่อมไทรอยด์ไอโอดีนพบได้ตามธรรมชาติในน้ำทะเล และอาหารที่มีไอโอดีนได้แก่ ปลากุ้งอาหารทะเลตลอดจนเกลือไอโอดีน เด็กปัญญาอ่อนเกิดจากขาดสารไอโอดีนในช่วงที่อยู่ในครรภ์ปัญญาอ่อนแบบนี้เรียกว่าโรคเอ๋อ เกิดจากมารดาได้รับสารไอโอดีนน้อยกว่า 20 ไมโครกรัมต่อวัน โรคชนิดนี้เกิดเฉพาะถิ่น
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.